ได้คุยไหม
เดี๋ยว
ได้คุย
คือลาที่เขาเรียกว่า เอา
ได้คุยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอีกห้านาทีก็โทรมา
ได้ครับผมเอาเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
พอดี แต่ว่าได้คุยกับลูกนิด
เออได้คุยแล้วได้คุยแล้ว
เชิญเชิญได้เลย
แต่ขอเบอร์พี่นาไม่ใช่เหรอ
ได้
เขียนไว้เลย
ที่ผมนั่งนี่
อย่างอ่อนการติดอยู่
ก็เป็นเวลา
เชิญเลย เชิญเลย
เอาเขามีไลน์ไหมเอา
พี่พี่
โยม
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ โยโยสุวัสดิ์นะครับ
ผมรัง
อันนี้นะครับ
ที่มือ